สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับบีอีกแล้วนะคะใน Bee inspire วันนี้นะคะบีจะพาเพื่อนๆมาปลูกต้นกระบองเพชรกันค่ะ ซึ่งแบบนี้นะคะจะใช้ผ้าสักหลาดทำและเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องมีจักรเย็บผ้าด้วย แถมยังไม่ต้องดูแล ไม่ต้องรดน้ำน้องก็ยังรอดได้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เราก็ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ก็จะมี ผ้าสักหลาด ด้าย ปากกาเขียนผ้า กรรไกร เข็ม คลิปดำ pattern ลูกปัด ใยสังเคราะห์ หิน และกระถางต้นไม้ค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะจะเป็นขั้นตอนการตัดผ้าสักหลาดสีที่ต้องการตาม pattern ค่ะ โดย pattern ที่บีได้ให้ไปนะคะ จะเป็น pattern ต้นกระบองเพชรแบบนี้ ที่เหมาะสำหรับกระถางไซส์ประมาณ 7x7 เซนติเมตรค่ะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลด pattern ได้ที่ลิงก์ที่ description ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งการตัดผ้าสักหลาดตาม pattern สามารถใช้วิธีการวาดลง pattern แบบนี้ได้เลย หรืออย่างที่บีเคยบอกไปนะคะ ว่าสามารถปริ้นลงกระดาษสติกเกอร์ แปะและตัดตามก็ได้เช่นกันค่ะ โดยเราจะใช้ทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการเย็บค่ะ ซึ่งเราจะนำผ้าสักหลาดที่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาประกบกันเป็นคู่แบบนี้ค่ะ และเย็บมือด้วยการเย็บแบบลายปักริมผ้าห่มบริเวณรอบขอบนี้เลยค่ะ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆยังไม่รู้วิธีการเย็บแบบลายปักริมผ้าห่มนะคะ สามารถดูได้จากคลิปในช่วง Back to Basics ที่บีจะแนบลิงก์ไว้ให้ที่ description เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเมื่อเราเย็บครบทั้ง 3 คู่แล้วนะคะ ก็จะนำทั้งหมดมาประกบกัน และขั้นตอนต่อไปก็จะทำการวาดเส้นกึ่งกลางของต้นกระบองเพชรทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ใช้คลิปหนีบยึดไว้ค่ะ จากนั้นก็จะทำการเย็บยึดกึ่งกลางของต้นกระบองเพชรด้วยการเย็บแบบด้นถอยหลังค่ะ ซึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้วิธีการเย็บแบบด้นถอยหลัง ก็สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้ที่ลิงก์ที่ description ด้านล่างนี้เลยค่ะ เมื่อเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการใส่ใยสังเคราะห์ค่ะ โดยใส่ไปที่ช่องทั้ง 6 ช่องนี้เลยนะคะ ซึ่งเมื่อทำการใส่ใยสังเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะทำการเย็บปิดปลายต้นกระบองเพชร ด้วยการเย็บแบบลายปักริมผ้าห่มเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้ต้นกระบองเพชรก็เสร็จแล้ว แต่เรายังขาดดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาเติมกันดีกว่า โดยใช้เข็มร้อยด้ายคู่และมัดปม แทงเข้าไปบนยอดของต้นกระบองเพชร จากนั้นใส่ดอกไม้ และตามด้วยลูกปัด แทงลงกลับไปที่ดอกไม้ที่จุดเดิม และปักกลับไปที่ยอดต้นกระบองเพชรค่ะ จากนั้นทำการปักดอกไม้จนได้จำนวนที่ต้องการ แค่นี้เราก็เติมดอกไม้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็มาปลูกลงกระถางกันได้เลย โดยเทหินปูรองก้นกระถางหน่อยนึงนะคะ จากนั้นวางต้นกระบองเพชร และเทหินรอบๆจนเกือบถึงขอบกระถางค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับต้นกระบองเพชรที่ทำด้วยผ้าสักหลาด ไม่ต้องรดน้ำก็รอดได้ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ ติ๊ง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 